สบายดีพี่น้อง เดินทางเดินทางกลับ หลังจากไปเฮ็ดธุระอยู่เมือง ไอ้ป้าลุงเบิ่งวิวทงไร่ทงนาบนต้นตมต้นตาลโอ้ ขาเมื่อคืออากาศดีแต่ว่าขามาแดดแย่แดดแย่งขาเมื่อครึ้มครึ้ม ว้าผู้อีลาเห็นว่าต้นตาลนะผู้ นี่แหละบอนขับบอกไม่เห็นน้ำตา บอกใครจะลงเซลฟี่บ้าง
บ่ลง
ฮะ
บ่ลง
หาหา ตา บ้านนี้เขาบ้านโพนได้บ้าน
นี่
ตัดบนบ้านโพนพอเช้าแล่นรถมาหอดเถอะแล้ว มันบ่มีบัตรจอดเด้แล่นมาได้เลย ถ้าจะเข้าไปกราบพระธาตุโพนบ่หรือว่าอะไร
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
โอ้ยเต็มหมอ กลับมาถึงบ้านถึงซองเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
สบายดีสบายดี
บายดี
ตา ตาเรื่องนี้
กับข้าวกับน้ำสู่กันกินวันนี้เมนู
บอน บัวเอาไอ้จานมาใบหนึ่งนะแบ่งปลามาทางนี้ตัวหนึ่ง
เอาปลาเขากลางติ เดี๋ยวจานบ่อึดดอก
ใส่สองจานนะคนละ
กินมันทอดเลนก่อน
อืม
จานบ่อึด
หมูมาเข้ากลาง
เผื่อแกะกระดูกกระเดี่ยวใส่น้ำ
ลาอาจารย์มานั่ในลูก
น้ำพริกกะปิ
ฉัน
แกงจืด
คือ
เป่า
มันฝรั่ง
จานเปล่ามาให้ป้านะจานเปล่านะ
อานาพักหมักแตงกัวกับมะงอแงว
โอ้ยไม่รู้ ใช่อาจารย์เปล่ามาก็หายไปไปไปมามา
ยังเคย
อาจารย์เปล่าให้ก็หายเดี๋ยวนี้
ร้านคือเดือดดา
โคตรโคนะแล้วนี่
มีอันปลาเค็มสองตัวแล้วก็มีปลาทูอันหนางอตัวหนึ่ง
อ้าวนี่ก็ว่าเข้มจ้ะ
นางง้อน่ะเสะเป็นน่ะนะ
นี่เด้หนางอกับปั้นกันคนละครึ่ง
นางง้อก็ฮัก
เนาะ
ตัวละเศร้าบาท เศร้าหาบาทผู้ได้นี่บ่แม่นธรรมดา
บอส บอสเอ้ย
<laughs> ไม่ธรรมดาค่ะ
ไอ้ล่ะเพิ่นสิกินมันหลายเพิ่นสิ เป็นมันได้ล่ะ
คนที่อิ่มที่รอ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวแรงนำกันพี่น้อง
เวลามันผุ
เอ้ ยแม่งบ่
มันผุเด้อ
กินให้มันบ่แซ่บเนี่ย
ฝรั่งเศสเสือฝรั่งนี้
อย่ามากินมันฝรั่งสิ
โอ้ยคือห่อนแท้ ห่อนแท้ ไปจึงพัดลมกันเด้อ
จนมันสิบุบไอ้แตกกอเลย
อืม
พุยเบิด
ยอมมันนั่งนะมันบ่งามมันบ่มีปุ๋ยกิน
พุยเบิดหลายเลยได้อเฮ้ย สามสี่สอบเลย
มันมุดไอ้เมือดลายผมเฮ็ดเขาไอ้แม่อยู่ก็สิเอาซะบ่ ต้องปุ๋ยเพิ่ม
คุยเร่งสอบเดียวพ่อ
อืมเอาไปหย่อนหมอนบ่งามนั่น หมองมันงามเขาก็บ่ว่างอะเนาะ
ใส่พุยหมากซะพุยเหล่งบ่ใส่กะยา
มันอังไอ้แม่ไอ้แม่อยู่
วิหมานใช้มันบอก
พญายเขามองว่า
แข็งแรง
สิบห้ามื้อเขาก็ว่านได้แล้ว
ต้นมันแข็งแรง
ขนาดพญายตู้น่ะ
ใส่เก้าอี้มีหาอันป้าเมาพี่พี่
เรามาว่านแหละว่านเนี่ยเรายังดำน้ำหลัง
เขาเราบ่ขึ้นเนาะเขาไปกับ
อืม
เขาใส่เขาใส่ปุ๋ยเร่งแน่น่ะนะ
บ่ขึ้นปีนะ
บอยเขาใส่ปุ๋ยก็กระจายผ้าได้
บางคนเขากับผสมกัน
เขาเอามาเร่งนะ
ของเจ้า
เป็นได้แซ่บอยู่ดำพริกกะปินะแซ่บอยู่
เขาเขานั่งแบบว่าไปเล่ง
แซ่บแซ่บ
อันนั้นได้ซะแกงจืดได้แซ่บอยู่
มัน แล้วได้แล้วใส่ร้ายเลย
ข้าวปีนี้เฮ็ดอะไรก็เพราะปานนั่นแหละ หน้าไปกะ
ติดเสื้อ ข่าวหน้าลุงทนนะขึ้นแล้วตัวติดเสื้อแดงจังขึงนะ
คือเก่านั่นแหละหน้าไผกระแดงคือเก่า
โอ้ยปีนี้อันข่าวบ่อยากงาม ติดพรมติดเพีย
นะ หน้าเป็นไงมันหน้าคือกันต้องให้เห็นบ่
เออแต่เก่ามันสิไปว่าเขาแถวนี้
แดงจึงครึ่งคือเก่าอยู่
เริ่มขึ้นนะเด้ ของป้านะเริ่มขึ้นแล้ว
เริ่มขึ้นแล้วมันมีแดด
ฮะ ยังแต่หายเดียวตุ๊กแค่เมื่อลุงเพชรนะยังบ่ทันขึ้น
นุอันหน้าประดำเด้ว่าติดผากติดพิมพ์นะ
ให้นั่นแหละนะ
หน้าอีแม่มันโอ้ยมันดำก่อน
สบายดีค่ะ
งามแล้วหน้าอีแม่
กำลังมาแต่หน้าเช้าแพงเพื่อเอิ้นกินข้าวกันเลยสิกินสักก่อนได้
กินและข่าวลายอยู่
ความหิวข้าวไปแหวห้านนี่เคี้ยวบัด
มันคือเพิ่มๆวะ
เมื่อก่อนหิวข้าวว่ะ
ปลาเค็ม
อืม
กันยังว่าปลาเค็มกับปลาอันนั้นยังว่า
นี่มันไม่ธรรมดา
ปลาหนางอปลาทือหนางอ
ไม่ได้เลยเรา
แค่กระแสน้ำเลยได้ บ่เข้มแห้งดอกพอดีนัว
พริกสดโหยหัวหอมโหย
โอ้ย
หมักนาวบีบ
เล็กไม่ยัง
มาแข่งเยอะ
บอกเมกะ
บ่ได้หั่นหัวหอมโหย คิดรถมีกะปิอัน <laughs> มีกะปิวะมีกะปิ
ตักให้ป้าในลูกบวงหนึ่งแจ่ว
มันบ่ถึงบ่ป่ะ อีหลานั่นควร
ถ้วย
ไปนั่งอยู่พู
ถ้วยน้ำซุปอยู่ใช่ปะ
ให้ป้า หั่นน่ะน้ำซุป
ถ้วยเดียวโอ้ยได้ถ้วยน้อยๆนะ
ก็ตักเอาอีกเลยเอื้อยอยู่หมอหั่น
บอส บอส เฟรนช์ฟรายแปลว่าอะไร
เอาไก่ไหมอันนี้นะ
เอาผักหมูไปหอดแซ่แล้วเพิ่นยังกุมจุ่มอยู่หาอยู่
บ่ได้พู นำหา ป้าเฮายังบ่มีที่นั่งบ่เดี๋ยวนี้
ได้เอามาเป็นเจดีดีเจอยู่
กลับเลย
อืม
กลับในใส่บอส
ย่ อย่อก็บ่ได้ต่างกันจะแม่นนะ
บอสเอาไปนั่งอยู่ฮะ
โต๊ะคือหนักแต่ว่า
ย่ อย่อไปให้บอสไปเฮิงแต่ได้ บุท่านบ้านนั้นนะ
ปกติมีหกโต๊ะบ่แม่นบ่นะ
เด้หกโต๊ะโต๊ะพู อยู่ในเฮือน
ใช่ซุ่มใหญ่แล้วเนาะสิบสองโต๊ะน่ะ
บ่บ่มันเหลือคนหาหกโต๊ะนี่พอดี
บ่ได้เหลือได้เผื่อลูกเผื่อหลาน
ตอนนี้ยังมีผู้นั่งเลย
อืม
บ่มีผู้นั่งนะ
เอายำกินนี่น่ะ
เออมาแต่ยังกิน
ของโต๊ะกินข้าวเนาะมันก็ต้องหลาย
เอาโต๊ะญี่ปุ่นนะมานั่ง เอาเหมาะไอ้แม่อยู่เห็นหมดก็เห็น
นางพระเก่าเฮาเด้
ก็บริแล้วก็ว่างโต๊ะเลยแบบนี้แหละ ก็นั่งกระหมอบต่อคาเลยนะ
บ้านเฮากับพระเก่าเด้แทนโต๊ะ
นั่นเองวะ
มันเน่าหนังออกมาเลยเนาะ
อืมมานั่งอ้อมกัน
อีลาจังได้ลูก เอาให้ลูกนะให้เนื้อปลานะ
บ่เอา
บ่ได้บ่แม่นว่าเฒ่า เฒ่ามานี่แห่งที่นั่งแต่โต๊ะ
มัน
มันเจ็บขานั่งทับขาน่ะ
มันโกยนั่งต่ำบ่ได้เวลาสิลุกแล้วมันยาก
อืม อืม ก้นเงึง
ว่าเข่าอ่อน
โอเคขึ้นก้อนแล้วจะไปได้
อืม นั่งโต๊ะใครแน่ได้มาสังเกตมึง
บอสบ่กินข้าวบ่
อร่อยไหม
จงไว้ป้อนลูกเนี่ยเด้อเฮ้ยเนื้อปลา
โอ้ผู้เฒ่าไปนั่งพื้นมันก็โอ้ยอยู่แหล้ว
อร่อยไหม อีล่าอร่อยไหม
อร่อย
เพชรเพชรอ่ะ
บอสนี่ต้องเอาปลาเค็มนี่ป้อนมัน
เออ เราหมักเค็มๆเอาปลาเค็มนั่นแหละ
เอามางอเงี้ยมาจะใช้ละ
เสือนถีบเด้วานนี่นะ
เออ
บักหลายหนึ่ง
บ่งาม บ่งาม
ที่ว่าสิไปไทยบัด กูถมเสาซอยบักเว้นบักคือเห็นขี่รถเตะเลอะเตะเลอะเตะเลอะอยู่
ยังสักเสื้อผ้า
ลงเลขขายอยู่
<laughs> อยู่ไปง่ายดอก
สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง สิเขากินข้าวก่อนบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสวัสดีพอๆกันคลิปหน้า อ้าวบ่แม่นงัวแม่
ละ
<laughs>